ออกน้ำ
ค่ะนั่งเหมือนพี่ไก่ก็ได้นะ เก่งจังเลยค่ะคนหัวหยอง
อืม
เดี๋ยวนอนแล้วไปคนขึ้นรถนี่นักเลย
เดี๋ยวเปื่อยดอกเปื่อยดอก
ได้แล้ว สวัสดีจ้าพี่น้องมาเลี้ยวพบกับสาวตาลพากินมือสิพามากินก้อยตับร้อยเลือด ก้อยตับหวานจ้ะพี่น้องไงอ๋อโคตรเป็นแต่แซ่บมากินน้ำกันจ้า ไอ้พี่ยุ้ย พี่ไหนก็
เอาแล้ว
ไม่ค่อยได้ยินนะ อืมพี่ ตับ
อืม แซ่บไปเยอะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสีสดอ
ว่าพี่เพชรแห้งพี่เหรอ
ื ม โคตรเป็นแต่แซ่บ อืม
มันก็จะเสือสากินแล้ว
หวาน อืม
เป็นแต่แค่ว่ากินตับสดเนาะ ไปตับกับตับสดในแซ่บกว่ากัน
จะว่าเขาอยากอายเจ้าบ่ บอกเขาอยากอายบ่
โอ้ยกล่อง
โกรธจับ
อืมกล่องก็ตกเยอะ
เอาเขา
อืม
เริ่มต้น
เอาเอา
ต้นอะไรเนี่ย
เอาห้องจดเลยเขากินเหรอ
ก็เลยที่เรา
อืม อืม
เดี๋ยว
ติดกันดีดีป่ะ
เอาข้าวเหนียว
ก้อยตับสุดยอดเลย
แนะนำผู้ใดล่ะ
อืม
แนะนำผู้ใด
เอา
เอานี่กิน
หมูยอ
เอากินให้หมด
เลยหมูยอที่ต้องไก่กันสุก
ค่อยเป็นอย่างมันเหรอ
อืมถูกหลวก
แล้วก็ไอ้หนู
หลวต้องต้องเลย
ลูกโดดบ่
ให้ขอนั่ง
นักขนาดลูกหลวน้ำลูกหลวน้ำ
อืม
กินโดดโดนไหมลูก
อืม
อุ้ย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 กด กดกระโดดได้ไหมอย่าทำตัวไหมลูก
ไปรอพี่ก่อนกันนะ
เราไปหาพี่บอกกัน
ที่ก็ไก่เสร็จแล้ว
โคตรหวาน ลองชิม
เอาแจไปเลยสุดยอด
ก็ไปกินโดด
เอาอีดีเนี่ยเหรอ ทำยังไงล่ะ อืม
ไม่ยังไม่กินจ้ะ
สุดยอด
อืมมันคุ้มเลย
ค่อยรู้สึก
อะไรอยู่อะไร ไม่กินตำ
อ๋อพริกเลยสุดยอด
แซ่บอีหลี
อืมพริกนี่คือปูปลูกเองเหรอ
นิ้วเขา
สุดยอดพ่อน้ำแห้งพริกอ่ะ
อืม
พริกพ่อน้ำเพชรเตะ
บ้าถือกระตับอืม
ถึงจะตับตลาดตับ
อืม
อืม
ใครตับ
ไก่ตับเนาะ อืม
ก้อยตับก้อยตับ ป๊อด กินได้หรือเปล่าเนี่ย ถุงห้องค่ะ
โอ้ยไม่แห้งกิ้ง
บ้าหิวของแห้งไม่ได้กินข้าวแต่มื้อเช้า แต่มื้อเช้าเดี๋ยว น้ำก็ไม่ได้กิน
โอ้
เดี๋ยวมันเป็นลมมือสั่น อืม
อร่อยไปแล้ว
ว้านั่นกินยังไงไปเลย
อืม
โอ้
เนี่ย
แซ่บ
ตำบักทั่ว อ๋อ
อืมตัวผักหวานมันเนี่ยแล้วผักหวาน
ตับหวาน
อีกหน่อยได้ไหมเขียว
อืมน้ำมัน
เอามากินส้มตำเธอเนี่ยไปไปไป
ขอบคุณจ้ะ
ไปกินไหนเราจะกินไหนกินนี่เหรอ
เมื่อกี้นี่ไง
ไปไปไปจ้ะ
เอาสีเขียว หนูหนูนั่งขออันนี้เอ้าหนูนั่งก่อนนะเออเยอะ
โอ้ย
อืม
ของพี่น่ากินกว่า
โอ้ย เนี่ย
หนูกินกับพี่เลยพี่ใส่พริกนิดเดียว
อืม
ปลาตับ
แล้วข้าวเหนียวลูก
หวาน
อือหือ
เหนียวส้มตำพี่ข้าวเหนียวไม่เดือด
สดสด
เนี่ยค่ะ
อืม อืมไม่ไม่กินเลยพลาด โยกพลาดพลาด
อืม
ขอชิมได้
ซ้อนอยู่ไหน
โยก
โคตรแซ่บ
หาต่อมาได้จ้ะ
น้ำกินด้วยกันนะคะ
โยกโยก
ถ้าเผ็ดกินเลยนะ
โอ้ยเปิดไฟน่ะ
โยกชิมโยกไหม
เอาเลยเอาเลยไม่ได้เอาหน่อย
โอ้ย จะค่ำก็ได้หรือ
ไม่ยากเล็กหน่อยต้องเสียบ
นี่จิ้มบังเนี่ย
พี่เอาต่อมาให้เลย
จิ้มตับง่วนเนี่ย
หาขั้นข้างนอกพี่บอก
หิวน้
พี่ใส่น้ำจิ้มล้างทันแล้วล้างมาเห็นจะหาขั้นไหม
มีมีทั้งนอกล่างแล้ว
เดี๋ยวมาหาขั้น
อืม
ำกินเลยเลย
โอ้เผ็ด
อันนี้ไลฟ์สดแล้วหรือว่า ค่อยไปตัดเอา
ใส่คลิป
โอ้ยไม่ติดหลงใส่กองไฟ
ไปจับซื้อเลย จับหัว
อืม
อ้าวแม่
เสร็จแล้วเนาะ
ตัดมือตัวเอง
โอ้แมงมันมา
เขาใครกิน
สดแห้ง
ไม่ยากเลย
เอออร่อยไหม
อิ่มเลยจะพากันอิ่มแล้วก็กับ
ไก่กินไหมจานนี้ก็จานไม่น่านะ
เขาเขาสุดจังวะ
ตับสดแห้ง อืม
หรือว่า
ว่าเดี๋ยว กินเรา
ละเอียดเลย อยู่บ้านที่อยาก อยู่บ้านที่ทำเป็นแบบนี้เองเลย ไปคุณเล่นสิ
พูดเป็นนางหนา
บัว บรรยากาศว่าได้
ขอดูหน่อย
เอาไปใหญ่ๆนะ
เลย
โอ้ย เขาจับเข้าห้อง
อุ้ย ใกล้ๆกันจะได้หยิบ
อืม เอาสารมาปลูก อืมอืมอืม
นั่งจากกับจุดก็
กำลังสาธิตกำลังหิวเลย
ตับค่ะตับ
อ่าหวานหวานมาเนี่ยื
ตับตอนบังไงอ ม
แซ่บ
ก็ได้จองนี่ จองไว้ด้วยเนี่ย
จองอหย่าง
จองมั่ง
ว่าแล้ว เข้ากับเราทีละกินวัน
รักก็ถือนะนะไม่ถือ
เดี๋ยวนั่งเขาก็ได้
เออทำไมจะถือเรากัน
เขาก็กินแบบนี้หมด
อันเผือย่ามไหนกันละหาย
ให้กับไปสื่อมัน
อันนี้คือไม่เทนะ
แล้วก็
อืม
จ๊ะ
หายเถอะ
อ่าแซ่บแซ่บแซ่บ
มันลองก้อนมูล
โอ้แซ่บยัง
ชิมปะ
แค่พอได้กินแล้ว
ยุ้ย
คือ
เนี่ย
ยอด
ก็ตับซุปกับว่ากิน
อืมบ่มีเนื้อเด้
อยู่ในงานมันเดี๋ยวห้อง
เนื้อเนื้อ
ห้องอยู่เสียบงู
อืมจบแล้ว
ใช่ไหมกัด
เหลือคือว่านางหมองคู่ค้าคู่ค้าเถอะ
มันยังขั้นด่าง
อืม อืม
ต้องไหนดิ
อืม
โอ้ยวันหิวโข
นี่
นิ้วตัวเขาเทียงยังไม่ได้กิน
มากินไส้จุ
ไปเลย
มันก็จะได้ตุนแท้
กัน
ให้น้ำโค้กหน่อยเลย
กัดใจว่าไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวอยากไอโบเนาะ
เยอะเยอะ
อืม
ถ้าที่อยากได้กันคนละครึ่ง
เรียกพวกกันร้านนั่น
อะไร
อืม
ไม่เย็นนะลูก
ชุด
ไม่เย็นนะ
คิดที่ไหนดีวะป้าบนไม่จุก
ในตู้เย็นก็มีสด
ชุดเท่านั้น
ขอตั้งเดี๋ยวบนตัวอย่างข้างนี้
อะไร
พ่อจุขอ
ฮัดรับกันโคตรหวาน
ขอกินยังได้ไหม
เก้าอี้ได้ไหมเก้าอี้มาให้พ่อโชค
หวานเนี่ย แซ่บปะ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีคน
ปากแตก
เออ
กระจาย
สุดยอดเลยฝีมือบ้าวกอบด้วยเนี่ย
เจ็บปะลูกเจ็บปะ
ขอบคุณมากค่ะน่ารักมากเลยค่ะนั่งเหมือนพี่ไก่ก็ได้นะ
บ้าวกอบบ่ผสมออกน้ำ
เก่งจังเลยค่ะคนหัวหยอง
อืม
เดี๋ยวนอนแล้วพ่อคนขึ้นรถนี่รับเลย
เอาขึ้นไปนานไหนเถอะ
ตัวก็เห็นความมันเอียง
เบิ้ง น่าจะเฮียเลย
อาจารย์เขาเตือนไม่นานเอาการยับให้พี่มาขอบ้าง อย่าไปเนื้อ
เอาไปทำขนม
ไม่กินค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้กินต้นเนื้อ
การ
เพื่อ
ไม่กินข้าวมันเอาพัก
ยับไป
อืม
ไม่ กินเนี่ยมันอ้วนเออกินผักมันอ้วนเนาะมันบอก
เรียกกันเอาได้ยังมั้ง
มันมากัด
แล้วคนจะถามว่าอยู่มอใดเนาะ เป็นสาวอะไร
เยอะ เยอะ
อ่าสั่นไง โคตรแม่เนาะ
ป๋าน้ำหนักสามปอนด์